สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วสิมาเฮ็ดไข่ดาวพี่น้อง ไข่ดาวนี่ไข่ดาวบ่คือหมู่เด้ยายติ๋วเฮ็ดไข่ดาวผัดพริกถั่วพะนะพี่น้อง ผู้ใดเคยได้ยินบ่คันบ่เคยได้ยินเข้ามาเบิ่งกันนำกันกับยายติ๋วพี่น้อง นี่ตอนนี้เราก็ตอกไข่ดาวเฮ็ด2หน่วย แล้วก็ได้เอาพริกแกงลงผัด หลังจากพริกแกงเล่านะโอ้ยขอโทษพี่น้องพริกแกงเล่าหอมแล้วก็สิได้ใส่หยังมาเบิ่งนำกันพี่น้อง เมนูนี่นะเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดเป็นอาหารจานด่วน คือเฮาผัดกะเพรา ราดข้าวจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันนี้เป็นอาหารจานด่วนเด้อพี่น้อง แซ่บ หลังจากผัดพริกแกงหอมๆแล้ว ยายติ๋วก็รอให้พริกแกงหอมตอนนี้ ผู้ใดได้กินผู้ใดก็อยากพี่น้อง หอม หอมฮอดจอข้างนอกทะลุจอพุ่นเด้พี่น้องบ่ธรรมดาผัดพริกแกงนี่ นี่เราก็รอให้พริกแกงเราหอมขึ้น แล้วก็สิได้ใส่เครื่องใส่ผักที่เราหั่นไว้พี่น้อง ผักหยังนะมาเบิ่งนำกัน นี่ถั่วเด้พี่น้อง ถั่วเรานี่เราซื้อถั่วสดมาแล้วเราก็ลวก ลวกแล้วเราก็หั่นประมาณนี้ แล้วก็ใส่ขิงหน่อยหนึ่งใส่ต้นหอมต้นหนึ่ง นี่บัดนี้ก็สิผัด เฮ็ดบ่ได้ยากพี่น้อง ปรุงเครื่องนี่ก็บ่ได้ยากเด้อ นี่หลังจากผัดแล้วเราก็สิ ปรุงเครื่องพี่น้อง เครื่องน่ะก็บ่ได้มีหยังหลายพริกแกงมันก็เค็มอยู่แล้วนี่ใส่น้ำตาลพี่น้อง เฮาอยากใส่รสดีก็ใส่ได้นี่ยายติ๋วใส่ซอสหน่อยหนึ่ง เฮาอยากใส่พริก ขอโทษพี่น้องพริกแดงไหมพี่น้องหั่นพริกแดงใส่ผู้ใดมักเผ็ดก็หั่นใส่ก็ได้อันเฮาอยากใส่ไอ้ รสดีเฮาอยากใส่ ไอ้ น้ำมันหงน้ำมันหอยไผอยากใส่จั่งใดใส่ได้หมดเอาตามใจความมักของเฮาแต่ว่าผัดพริกแกงนี่ยายติ๋วบ่ได้ใส่น้ำมันหอยยายติ๋วใส่แต่ ไอ้น้ำตาล กับไอ้ซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่งนี่พี่น้องเบิ่งหน้าตานี่ก็คือผัดแล้วแล้วเด้นี่พี่น้อง ไผอยากใส่ใบมะกรูดจักหน่อยฉีกใบมะกรูดลงใส่แต่ว่ายายติ๋วบ่ใส่เฮาอยากใส่อันใดเฮาก็ใส่ได้เด้อพี่น้องนี่เห็นบ่หน้าตาเป็นตากินบ่พี่น้อง นี่ก็คืออาหารจานด่วนล่ะพี่น้อง แซ่บ นี่ยายติ๋วก็ได้ตักข้าวแล้ว ยายติ๋วหุงข้าวแล้วยายติ๋วก็สิตักใส่จาน เฮ็ดบ่ได้ยากผู้ใดก็เฮ็ดได้เด้อพี่น้องเมนูนี้ แซ่บ นี่ก็เป็นการแล้วแล้วพี่น้องเห็นบ่ ข้าวยายติ๋วก็ตักมานี่ประมาณนี้เด้อพี่น้องก็เป็นอาหารจานด่วน เฮ็ดง่ายๆสำหรับผู้ใดที่บ่กินเนื้อกินหยังน่ะก็เฮ็ดประมาณนี้แซ่บ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเราเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เรานำแน่พี่น้องสวัสดีค่ะ